ชมบ่ บ่ชม แซ่บบ่
แก้
แซ่บ
สีดู
โอเค กินน้ำเหรอครับกินอะไรครับ
เอาสีดูเอาสีดู
อันนี้เป็น Korean lemon นะหนูจะเอาผสมใช่ไหม
ขอบคุณครับยัง ป้าหลอดใจครับพี่น้อง
อันนี้เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้
หรือว่าจะเอาสามลูก
น้องน้องเคยกินแบบนี้แหละ
แซ่บปะ ได้ตาอะไรคะ
อันนี้
อันไหนชี้ให้ชี้ดูซิ
สตรอเบอรี่
เอาสตรอเบอรี่
เออไซส์ L นะ
เอาอะไรให้น้องเนี่ยน้องเอาอะไรอ่ะ
น้องเอาอะไร กินแต่น้ำอ่ะไม่เคยกิน แล้วหนูก็ใส่อันนี้ด้วย
ใส่อะไรคะ
ใส่
ขอขอไอโตเกียวสตรอเบอรี่ก็ได้
พันหนึ่ง
ก้อนเดียวอ่ะอันยอพ่อ
เรา นั่นเลยจ้ะเป็นเป็นนางก็จะกินนางจะกินมะนาวกับอันนี้สตรอเบอรี่กับ
แล้วจะเอาอะไรลูก โอเค
อันนี้สามอันนี้หนูจะเอาไหนคะ
อันนี้
สตรอเบอรี่ใช่ไหมเหมือนกัน
เอาสตรอเบอรี่ให้โตเกียวเนาะ
โตเกียวกินสตรอเบอรี่ไหมคะ โตเกียวกินอะไร
อันนี้ให้น้องอันนี้ให้หนู
น้องกินเปรี้ยวได้ไหม
ได้
จริงไหม
งั้นเอาเอามาอย่างอันอ่ะกินด้วยกัน
น้องทำหน้าเปรี้ยวไม่เป็น อืม
ออเดอร์หน่อย
เอากินดิลูก
อุ้ย
เออแนมเขาอย่างเขาแนมเขา
ฉันเคยฉันเคยทานในกิฟฟี่อ่ะกิฟฟี่มีเยอะ
ไม่ต้องกลัวพี่เขาพี่เขาใจดีพี่เขาขายไอศครีมพี่เขามีสตรอเบอรี่ด้วยนะ
ใช่ไทยไม่ทำ
เห็นไหมล่ะพี่เขาสวยไหมล่ะ สวยไหม
ขนาด
นี่นี่นี่
ขนาด
กาแล็กซี่กิฟ
ขนาดไปกับบริษัทยังไม่กลัวเลย
ใช่ไหม
ใช่
ในแต่ไม่กลัวหรอ
กลัวหรอกโตเกียวยังไม่ยิ่งกลัวอีก
เออ
ทำไมมากับพ่อครั้งนี้ร้องไห้อ่ะ อืม เอ๊ะ
เออ จุ๊บพ่อยัง จุ๊บพ่อยังครับ
ว่า
เขียวจุ๊บ จุ๊บ อืมพี่ตาจุ๊บ ตาจุ๊บ
เปลี่ยนไหมหรือว่าจะเอาตามนี้เลย
โอ้ยเปียกวันละ
หรือว่าหรือว่าจะเปลี่ยนหน้า
เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
อันนี้เป็นสกูปสกูปละหกสิบเก้า อันนั้นจะเอาแค่ก้อนเดียว อันนี้ได้กี่ก้อน
เยอะเยอะ
กินดีกินดี
เยอะ เยอะ เยอะท่านเล
อะไรครับ
เดิน
โอเค เป็นหลังคาไงครับเป็นหลังคาบ้าน
พอแล้วพอแล้วไม่เล่นแล้วเปียกแล้วเปียกแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
แก้ว
เปียกแล้วไม่เอาแล้ว
แก้ว แก้ว
เอา เปียก
เป็นอะไรครับเป็น
เตะโต๊ะแล้ววันนี้
อันนี้ห้องอันนี้ห้องนั่งเล่น
พ่อกับแม่
เอ้ยอันนี้ห้องอะไร
ใส่อะไรคะอันนี้คืออะไรคะ
จะใส่
มันคืออะไรคะ
ลายเรนโบว์
เนี่ยนี่อนุใส่ก่อนแล้วให้น้องให้น้องด้วยนะคะ
มาเดียว
เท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 โอ้โหอาศัยน้องด้วย
นิดเดียว
ให้น้องทำเองด้วย พี่จะทำเองอ่ะจับเอง จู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 โอเค เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บสครีมก่อนไหนพี่ตากินลายน้องเกียวกินลาย โอ้โห ชมปะล่ะ ชมปะล่ะเจ้า อร่อยไหมคะ ชึบ ปาด บสีตาว่าบสบสมด้วยเนี่ย
อร่อยไหมคะ
เอาหนูเปรี้ยวไหมคะลูกสมปะ เปรี้ยวปะ โอเคจับเองเลย อ้ำ อ้ำ มาชิมไหมเขียวน้องไหมนี่ แต่พี่ชิมของพี่ตาสิ
นี่อันนี้
เอาว่าไม่ชิมของพี่ตาบอก
อันนี้
อ่ะกินคืนกินคืน
อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้ เอานี่บอกเอานี่บอก เอานี่ไหม
อัน
เอาไหน
บัว
กลัว
มันออก
กลัวอย่างเดียวเจ้าไปรับน้อง พี่ตากินคำใหญ่โชว์เลย เห็นได้ตามป่ะนะ เบียดเห็นได้ตามป่ะนะ
Beauty Sunday Beautiful Sunday จากโตเกียว หกสิบเก้าบาทต่อวันครับปกติเก้าสิบเก้า มันอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
มันจะมีอยู่ ใช่
เดี๋ยว
สามอันนี้
พ่อไม่กล้ากินพ่อต้องร้องเพลงอู้
อะไรตลาด
ของใครลาวาน
อันนี้
นี้
อันนี้ครับ
รถ ตัดรถ ขึ้น ขึ้น
อ่ะ
จะทำเรา
ปึ๊บ
เตือนเด้อ
แล้วแต่มาแล้วกินเร็วๆมันจะลายแล้วนั่นน่ะ โอ้เขียว แซ่บปะ แซ่บปะ
เจ็บ
โตเกียว ใครอร่อยยกมือขึ้น
ตาตา
ใครอร่อยยกมือขึ้นใครอร่อยยกมือขึ้นเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวใครอร่อยยกมือขึ้น
อ่ะ
โอเคสองมือ โอเค สมแล้วก็ผสมแล้วเจ้าเนาะ
ทุกคน
ชม ชมบ่ บ่ชม แซ่บบ่
แก้ว
<laughs> แซ่บ ได้ตาแซ่บบ่จ้า ได้ตาแซ่บบ่
แก้ว
แซ่บ
โตเกียวเนี่ย
ตัวเกียวแซ่บบ่ เอาเตรียมปากอยู่
หมดแล้วของพี่ตา
วันนี้ก็พามากินไอศครีมนะครับก่อนที่คุณพ่อจะไปทำงานวันนี้แบบแบลมารับลูกไปกินไอศครีมแล้วก็ไปส่งกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นพ่อก็ไปร้องเพลงแล้ว ได้ตาไปร้องเพลงพ่อไหมล่ะ โอ้ยพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนี่บ่าไม่ไปหรอก พรุ่งนี้เช้าตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนลูกไม่ไปหรอก เอา เกียวเกียวมาเร็ว โอเคนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบายก่อน บาย เอฟ ซี ก่อนไปตา บาย เฮ้